เด้อ
อันนี้
<laughs>
หน่อขมนะฮะ
น้องอยู่บ้านนี่เลยบ่? โอ้ สองสาวเนาะ มาขายหน่อขม.
หน่อขม
หน่อขม. มีเงินเองจ่าย เลี้ยงเลยเนาะ เลี้ยงนี่ก็เก็บบ้านเฮาเลยบ่นี่
หน่อขม สิซื้อมาเกี้ยงหั้นแหละ หน่อนี่บ่ได้ซื้อ
ซื้อหมดน้องเอ้ย
<laughs>
ซื้อหมดน้องเอ้ย
โอ้ แม่ค้าคืองาม แต่แม่ค้าสองคนเนี่ย
แล้วติ น้อง น้อง น้องเขายัง เขาเรียน เขา ม.2 เขาอยู่นี่เลยป่ะ โอ้ คือโรงเรียนมัธยม
ระหว่างทางไปสบเบานะครับ จะเจอขายหน่อขมนะ ผู้สาวเพิ่นขายหน่อขมนะครับ ตรงนี้นะ หน่อขมนะฮะ หน่องามเลยนะฮะเนี่ย หน่อขมงามงามนะครับ มาบ้านนายมเมืองสบเบานะครับ แขวงหัวพัน เจอเด็กน้อยสานกระติบข้าว สานแอ๊บข้าวนะครับ เนี่ย เบิ่งเอานะครับ อีหล่าซื่อเลอ ซื่อหยัง
ซื่อพุด
น้องพุดเนาะ เก่งขนาดเลย จักปีแล้วลูก ฮะ ได้อายุจักปีแล้ว ฮะ พุดจักปีแล้ว
8 ปี
8 ปี โอ้ 8 ปีเพียง 8 ปี เก่งขนาดเลยเนี่ย เบิ่งเอา ดูเอานะครับ แค่ 8 ปีนะ เด็กแบบ 8 ปีนะฮะ โอ้ย ฝีมือสุดยอดมากเลย เนี่ย 8 ปี ดูสานติบข้าว อีหล่าเริ่มสานตั้งแต่จักปี
5-6 ปี
5-6 ปีบ่ลูก โอ้ ผู้เลอสอนเฮอนะ หึ เฮียนกับไผมา พ่อแม่สอนเฮอติ
โดย
เก่งลูก เก่ง เก่ง โอ้ นี่แหละ เด็ก น้องพุทธนะครับ 8 ปีนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ 8 ปีผมทำอะไรอยู่นะ <laughs> 8 ปีผมยัง <laughs> วิ่งเล่นอยู่นะครับ เนี่ย เป็นอาชีพได้เลยนะครับ แล้วสานไวมากเลยนะครับ น้องพุทธเนี่ย โอ้ เก่ง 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 ฝีมือของเด็ก 8 ปีนะครับ ดูเอานะครับ เดี๋ยวลุงสิพาไปออกรายการอยู่ประเทศไทยเนาะ ไปบ่ <laughs> ไปออกทีวีอยู่ประเทศไทยเนาะ <laughs> ดูนะครับ ฝีมือมากเลยนะครับ น้องพุทธ สานแป๊บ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  อีหล่าน้อยนี่ชื่อเลอนี่ ชื่อหยังนี่ ฮะ อีหล่าน้อยนี่ชื่อหยังลูก ฮะ
ຊື່โคง
โคงบ่ ได้จักปีแล้วนี่ 6 ปี โอ้ย เบิ่ง 6 ปีก็สานนี่เป็นแล้วนี่ลูก เก่งขนาดเลย โอ้ย เก่งเนาะลูกเนาะ เบิ่งแนว โอ้ พู้นนะ เด็กน้อย 6 ปี อยู่ ป.ใดล่ะลูก
ป.1
ป.1 ป.1 ฮู้สาน <laughs> เก่งขนาดเลยลูก โอ้ย เก่ง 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 อีหล่าเก่งขนาดเลยเนี่ย ชมเชย ชมเชย โอ้ สานเด็กน้อยบ้านนายม เมืองสบเบา แขวงหัวพัน ป๊าด เด็กน้อย 6 ปีก็สานเป็นแล้วบัดนี้ ป๊าด สานงามด้วยนะครับ
แล้วเบิ่งอยู่เทิงบ่ เลี้ยวไปเลี้ยวมาทางอื่นก็ได้ เอ้า
น้องพุทธนี่ได้จักปีกะ 8 ปีบ่ลูก
โดย
เออ เบิ่งเอา 8 ปีเสียง
<laughs>
อายละหลักอายเด็กน้อยเด้เนี่ย
แม่นแหละ บ่าวเสียงก็อายคือกัน
หาเงินได้หลายกว่าเฮาซ้ำนะ มื้อละ 200,000
อย่างต่ำ อย่างต่ำมื้อละ 200,000
สี่ห้าหน่วยเนาะ โอ้
โอ้ เป็นทุนการศึกษาของน้องๆ เลยเนาะ
เก่งขนาดลูก ชมเชย ชมเชย เป็นตาดีใจแทนพ่อแม่เนาะ
แม่นเลย
พ่อแม่นี่แบบว่าสามารถได้ขนาดนี้นะ แต่เด็กน้อยก็ต้องตั้งเจอพร้อมเด้ ต้องเป็นเจอพร้อมเด้ ถ้าเด็กน้อยบ่เป็นเจอก็บ่ได้แล้วเนาะ อันนี้คือเด็กต้องเป็นใจด้วยนะครับ เขาทำด้วยความรักนะ ได้ในอาชีพนะครับ เป็นอาชีพนะครับ บางคนมาเห็นเด็กสานแบบนี้ อุ้ย น่าสงสารเด็กจัง ทำงานแต่น้อย มันฝึก การฝึกแบบนี้เนี่ยต้องฝึกแต่เด็กอย่างเงี้ย มันจึงจะเป็นไวนะครับ ดูนะครับ ดูเธอทำแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ ตาไม่มองเลยนะ หันหน้ามาเบิ่งลุงดู <laughs> ยิ้มดู <laughs> โตขึ้นจะสวยตอนเนี้ย ดูท่าแล้ว งามบ่เซียง
งามแท้
นี่เอาเป็นลูกไพร่เลยนะ จองไปเป็นลูกไพร่เลย <laughs> สบายเลยลูกชายเซียงฮะ <laughs> ป๊าด อีหล่าคือสานเก่งแท้ อีหล่าได้จักปีแล้วนี่ 8 ปีบ่ลูก 8 ปีนะ เบิ่งสานนะ เบิ่งคนสาน ยังเด็กๆ อยู่นะครับ
ไวๆ นะครับ สาน น้องพุทธเนาะ น้องพุทธก็สานไว
อีหล่าชื่อเลยเกาะ ฮะ วิบ่ลูก เออ วิ 8 ปี แล้วอีหล่านี่ได้ชื่อเลย ฮะ
นางหิ่ง
<laughs> ขี้อาย <laughs> ยิ้มใส่ <laughs> เออ น่ะ ยิ้มใส่กล้องแหม เออ
น่าฮัก
หน้าตารักนะ น่ารักมากเลยนะครับ
ความดุมั่นของน้องๆ
ส่วนนี้นี่ก็ตาไม่มองเลย ดูฝีมือนะฮะเนี่ย คนนี้ก็ 8 ปีเหมือนกัน เก่งนะ
บ่เบิ่งเลยก็ได้ว่าน้อง บ่เบิ่งเลยหวะ
แนมหน้าลุงดู แนมหน้าลุงดู เออ <laughs> เออ หน้าตาน่ารักด้วยนะ
<laughs> ใหญ่มาผู้งามเลยเนาะ
สามสาว มีความเชี่ยวชาญนะครับ
ນ້ອງນີ້ເດ້ ถ้าบ่เบิ่งนี่สานเป็นบ่ เป็นบ่
ใกล้สิแล้วเหรอบ่ลูก
เบิ่งทางเทิงนี้ เบิ่งทางว่าเทิง
ใกล้แล้วเนาะ
เก่งแท้เนาะ ผู้เหลือก็
จะเสร็จแล้ว
ผู้เหลือก็เก่งแบบนี้หมดทุกคนเลยเนาะ ทุกคนถือว่าฝีมือดีแท้เด้เนาะ ฝีมือเขาเจ้าเนาะ
ตอนนั้นนะ แล้วแล้ว เสร็จแล้ว ส่วนสามสาวนี่กำลังบรรเลงต่อ
อยู่ที่บ้านนายม
บ้านนายม เมืองสบเบา แขวงหัวพัน สปป. ลาวนะครับ ถ้าไม่มองเลยนะ ดู สายตามองทางอื่นนะ สาวน้อยเนี่ย น้องก๊วัด แม่นบ่ <laughs> น้องก๊วัด น้องก๊วัด <laughs> สาวน้อย อันนี้อายุน้อยที่สุดแล้วครับ 6 ปี
ถ้าพูดแล้วเหรอ
6 ปี
เก่งเนาะ เก่งหลาย เก่งหลาย ลูกๆ เก่งหลาย เป็นบทเรียนที่ดี